สมมติว่าเราทำแบบสอบถามเสร็จแล้วครับ ลองลองลอง setting อะไรอีกบ้าง หนึ่งแล้วก็จะไปดู preview ใช่ไหมครับ ดู preview อันนี้หน้าตา preview ของแบบสอบถามเรา ปิดก่อน โอเค หน้าตาเป็นอย่างนี้ เขาบอกว่า this form isn't accept response คือยังเก็บข้อมูลไม่ได้นะ เพราะยังไม่ได้ publish นะครับ มัน not publish หน้าตาเป็นอย่างนี้ โอเค ได้ละ สมมุติว่าเราได้ตามนี้ละ เราก็จะกด publish นะครับ publish ก็คือเอาขึ้นเผยแพร่ กดปุ๊บ กด publish ปั๊บมันขึ้นว่า จะให้ผู้ตอบเป็นใครได้บ้างนะครับ responder คือใคร อันนี้มันบอกว่า anyone in university university คือหมายว่าใครก็ตามที่มีอีเมล at nu แต่ถ้าเราบอกว่าไม่เอาอยากต้องการอย่างอื่น เราก็ลองกดดูเนาะเอ่อมันจะบอกว่าคนที่ access แบบสอบถามนี้ได้คือคือเข้าไปแก้ไขแบบฟอร์มเนี้ยได้คือใครตอนนี้มีเราคนเดียวนะเป็น owner คราวนี้ถ้าจะให้ เข้ามา general access นะครับ อันนี้หมายถึงเจ้าของก่อนนะเอ่อเข้ามา edit ได้อะไรได้บ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดผู้ตอบคนนี้ responder view นะครับ ตอนนี้เราตั้งให้มันตั้งให้เป็นนเรศวรนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนเป็น anyone with the link ก็ได้นะครับ ก็คือหมายว่าใครก็ตามที่มีลิงก์นี้ตอบได้หมดก็ได้นะครับ เอาผมเป็น anyone with the link นะปึ๊บ กด done นะครับ done ก็คือเสร็จนะครับ เพราะฉะนั้น ฟอร์มนี้ก็ตอบได้โดยใครก็ได้ที่มีลิงก์นี้นะครับ ไม่ต้องเป็น at nu นะครับ กด publish ปุ๊บอ่า อ่า มันก็จะเรียบร้อยแล้วครับ publish แล้วนะครับ
มันยังเซตเวลาไม่ได้ใช่ไหมคะ
เซตเวลา อ๋อ อย่าค่อยดูอีกดู setting อีกทีครับ มี setting ตรงนี้ อ่ะ cancel ก่อน มันก็จะขึ้นตรงนี้ครับ publish ถ้าเราจะแก้ไขแล้วก็มากดตรงนี้ครับ มันจะแก้ไขได้อีก จะเป็น manage อะไรเนี่ย accept response คือหมายว่า ตอนเนี้ย อยู่ในช่วงที่ รับแบบสอบถาม ถ้าปิดรับแบบสอบถามก็ปิดตรงนี้ครับ พอปิดตรงนี้ก็คือไม่ปิดไม่รับแล้ว ปิดไม่ไม่รับแบบสอบถามแล้วเนี่ย
เองปิดเอง
ใช่ครับ แต่ถ้ามันมีมันมี edit นะ อ๋อ อ๋อ มันมีอันนี้ message โทษทีนะอันนี้เป็นเกี่ยวกับ message ว่าปิดหมดเวลาแบบสอบถามนะ อะไรประมาณนี้นะครับ
ตั้ง
ตั้งเดี๋ยวลองไปดูที่ setting ครับอืมอ่ะคราวนี้มันก็จะมีลิงก์อีก ก็คือ copy link ตัวนี้ไปให้คนที่จะตอบนะครับ คราวนี้มันอาจจะยาว เราก็กด shorten นะครับพอกด shorten ปั๊บมันจะสั้นลงหน่อย ถ้ายังสั้นไม่พอเราก็ต้องไปใช้เว็บที่มันบริการ short ยู อาร์ แอล อ่ะนะครับ มันจะสั้นกว่านี้ เช่นสมมติว่าเราไปที่เอ่อ short ยู อาร์ แอล H S R O T เนี่ยพิมพ์ short ยู อาร์ แอล ใน Google ก็ได้ครับ มันก็จะมีเว็บไซต์ที่ให้บริการย่อ ยู อาร์ แอล หลายอัน เช่นสมมติว่า ยู อาร์ แอล shorten เนี่ยประมาณนี้เนาะ กด shorten ปุ๊บ มันก็จะสั้นลงมาหน่อยเห็นไหมครับแต่ถ้าของ Google ก็มันก็ทำให้อยู่แล้วล่ะ แต่มันอาจจะยาวกว่าเดิมนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็กด copy ไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตัว ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ เราก็เอา ยู อาร์ แอล ตัวนี้ไปส่งครับ ส่งให้คนอื่นตอบนะครับ เอาเล็กลงหน่อย นี่นะครับ นี่คือแบบลิงก์ที่จะส่งให้ครับ แล้วแต่เราจะส่งทางไหน ส่งเมลหรือส่งทางไลน์หรือไปขึ้นเว็บอะไรก็ได้นะครับ คราวนี้ถ้ามันอยากให้เป็น คิว อาร์ code นะ อันนี้บังเอิญของของ Google มันไม่มีครับ เราต้องทำเอง เนี่ยลองดูครับปิดนะ เนี่ยมันจะไม่มี มันจะมีให้เป็นลิงก์อย่างเดียวครับ ถ้าเราอยากจะได้ให้เป็นเป็น คิว อาร์ code เราต้องไปใช้เว็บเพิ่มครับ ก็คือลองไปที่ Google แล้วก็พิมพ์ว่าของมหาลัยก็ได้ อ่า ใช่ใช่ของนี้ครับ อ่า คิว อาร์ code generator อะไรแบบนี้ สมมติว่าผมผมใช้ของอื่นกันนะของมหาลัยก็มี คิว อาร์ code generator มันก็จะเอา ยู อาร์ แอล มาติดนะครับ ประมาณนี้ ใส่ลิงก์เข้าไปปุ๊บ เอ่อ สร้าง คิว อาร์ code เอ๊ะ ทำไมมันไม่ได้ เอาของยี่ห้ออื่น เอาของ เอ็น ยู ได้ไหมอืมถ้าเรา search ในนี้จะเจอไหมเนี่ย เอ็น ยู คิว อาร์ code อ่า ก็เจอเลยครับ ใน Google ก็มีครับ เอ็น ยู คิว อาร์ code generator เห็นไหมครับ ปึ๊บ เขาบอกว่าสามารถทำได้โดยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ ต้องเข้าไปที่ คิว อาร์ gen at nu นะครับปึ๊บ เราต้องใส่ user password ก่อนนะ อ่ะ ใส่เข้าไป อุ้ยทำไมเข้าไม่ได้ล่ะ หรือต้องใส่ at nu ใส่ at nu มั้ง เอ้า แสดงว่าผมมีปัญหาไอ้ตัวนี้ผมเปลี่ยน account ครับ ของคนอื่นลองดูแล้วกันนะครับ ของผมเข้าไม่ได้ มันคงจะพอดีผมเปลี่ยนอีเมล อืม เข้าไม่ได้ครับ เอาเป็นว่าท่านได้ลองเข้าได้ก็ลองดูนะ คิว อาร์ Code Generator มันก็มียี่ห้ออื่นหลายอันเนาะ อย่างเงี้ย อ่ะ ผมเข้ามาที่ คิว อาร์ Code Generator ครับ พอมันใส่ลิงก์เข้าไปก็จะได้ คิว อาร์ ออกมา แล้วก็ Copy เข้าไป ถ้าเซฟก็คือเซฟเก็บไว้ในเครื่องก่อนก็ได้ <coughs> หรือ Copy หรือ Copy อะไรก็ได้นะครับ Copy เสร็จแล้วเราก็ไป paste ที่อื่น เช่นไป paste ที่ เอ่อ paste ที่ไอ้ Word อะไรประมาณนี้เนาะ หรือ Mail ครับ เช่นสมมติเราเข้าไปที่ เอ่อ Gmail อ่ะ แล้วผมก็จะส่งเมลให้กับผู้ตอบเนาะ Compose อ่ะ อันนี้ผม Copy มาใช่ไหมผมก็แปะครับ Paste เข้าไปจึ๊บ เนี่ย อย่างเงี้ยครับ ก็จะได้ แล้วก็จะส่ง อ่ะ ส่งเมลให้ใคร ก็เป็นหัวข้อเมลก็เป็นแบบสอบถาม โอเคนะครับ แล้วเราก็ส่งไปให้ใครก็ว่าไปเนาะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ กลับมาที่ตัว setting นะครับ คราวนี้ อันนี้เราก็ publish ไปแล้ว คราวนี้เราสามารถ <coughs> ปรับแต่งอะไรได้อีกบ้างนะครับ ลองมาดูที่ setting สิ ตรงนี้
เข้าไป setting ว่ามัน
ไม่มีใช่ไหม
เวลาไม่ได้
เออ เวลามันเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ในเรื่องก็ไม่ได้
ไปที่เอ่อ to chart unpublish form อันนี้ อันนี้คือแก้ unpublish ออกไม่เกี่ยวนะครับ preview response เอ๊ะ ผมว่ามันเคยมีนะ หาไม่เจอได้ไง correct answer point response do not collect เอ่อ allow response edit question default น่าจะอยู่ที่เอ่อ make copy เดี๋ยวผมขอไปไปเช็คอีกทีแล้วกันนะครับ อย่ามาตอบทีนึง
เองปิดเอง
ถ้าเป็นของ Microsoft Form รู้สึกจะมีตั้งเวลาให้ได้ ของ Microsoft Form มันจะมีละเอียดกว่านี้ก็คือมันตั้งวันที่
มันแก้ไขแล้วไง
วันที่ตั้งแต่ว่าเริ่มตอบตั้งแต่วันที่เท่าไหร่
เวลาก็ได้ หมดเท่าไหร่ก็ได้
แล้วก็หมดเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็อาจจะ มีเวลาด้วยให้ตอบได้ไม่เกินเท่าอะไรกี่ชั่วโมงอะไรอะไรเงี้ยครับ ของ Google มันจะเน้นแบบใช้ง่ายอ่ะ
ก็ปิด
อืม ถ้าเป็น quiz ถ้าเป็น quiz อาจจะของของ Microsoft Form อาจจะจะทำได้เยอะกว่านะครับ
ที่มันเปลี่ยน
อืม อันนี้ไม่เห็นมีเนาะ Make copy คือแบบว่าทำ copy form นี้อีกอันหนึ่งอาจจะทำ copy ไปแล้วไปอัปเดตอะไรบางอย่าง ก็กลายเป็นฟอร์มใหม่ที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ อันนี้ลบทิ้งไปนะครับ embed เอช ที เอ็ม ไอ นี่คือกรณีที่จะเป็นโค้ดไปใส่ในเว็บ print form อันนี้ edit script นี่คงไม่ต้องขนาดนั้นเนาะอันนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับการ programming นะครับ unpublish ก็คือหมายว่าเลิก เลิกให้ขึ้นไปอ่า เขาเรียกอะไรให้ไปไปอยู่ในเว็บอ่ะคือตอบไม่ได้แล้วอ่ะอืม คราวนี้มีอะไรอีกบ้าง สมมุติว่าเราต้องการจะเอ่อแชร์ แชร์ให้คนอื่นมาแก้ไขแบบฟอร์มได้นะครับ ก็จะต้องเป็นตัวนี้นะครับ กดที่รูปคนนะครับ แชร์ปุ๊บ อันนี้จะเห็นว่าตอนนี้เราเป็น owner อยู่คนเดียวนะครับ สมมติว่าผมให้อีกท่านอื่น เช่นให้พี่จินตนาเข้ามาช่วย ดูแลนะครับ บทบาทเขาให้เขาเป็นอะไร ให้เขาเป็น editor นะครับ ก็คือมาแก้ไขได้นะครับ notify people ไหมหมายถึงว่า message ไปแจ้งเขาด้วยไหมว่า ผมแจ้งแล้วนะว่าให้คุณมาเป็นช่วยดูแลแบบสอบถามนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ notify ก็ไม่แจ้งเขานะครับ เขาจะบอก editor will be able to view and delete the form นะครับ ก็คือมันสามารถจะแก้ไขอะไรได้หมดเลยนะ กดแชร์ปุ๊บ พอกดแชร์ปุ๊บ สิ่งที่จะเห็นคืออะไร เขาจะเห็นฟอร์มเนี้ยในตัว เอ่อ Google Form ของเขานั่นเองเกิดขึ้นมา ก็คือสมมติถ้าเราไปที่ Google Form เนี้ยครับ เนี่ยมันจะมีฟอร์ม ฟอร์มของคนอื่นเนี่ย เช่น โดยเฉพาะถ้าเราบอกว่า own by anyone เนี่ยเนี่ย not own not own by me อย่างเงี้ยเป็นวันเนี้ยมันก็จะขึ้นเลยว่า อ๋อ เนี่ย อันนี้เป็นฟอร์มที่คนอื่นเขาแชร์ให้เราไปแก้ไขได้อะไรประมาณนี้เนาะจะขึ้นในนี้ครับ คราวนี้อันนี้พอเรามาหน้า Google Form จะเห็นว่าไอ้ตัวนี้คือแบบสอบแบบสอบถามที่เราทำตะกี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดว่าอ๋อ Open มีคน response หรือยังแชร์ อันนี้คือถ้าสัญลักษณ์เป็นคนแล้วมีเงาเงานี่แสดงว่าเราได้แชร์ไว้ให้แล้วนะ ถ้าเรากดปุ่ม สาม ปุ่มดูมันจะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้น เช่นมีการ rename เปลี่ยนชื่อได้ remove ได้นะครับ ลบทิ้งไปได้ครับ Open in new tab ก็คือไปเปิดฟอร์มนี้อีกแท็บหนึ่งประมาณนี้นะครับ คราวนี้เพื่อเพื่อเป็นทำการแบบสอบถามอันต่อไปเดี๋ยวผมจะให้ลอง ให้ลองอะไรดี ให้ลองตอบแบบฟอร์มอันนี้อันหนึ่งแล้วกันนะ เอ่อแบบสอบถามความต้องการในการท่องเที่ยว ผมจะแชร์ให้เนาะเอ่อ copy response ผมจะให้ใครก็ได้ตอบนะครับ anyone with the link นะครับ copy อ่ะผม copy มาละ short ยู อาร์ แอล ปึ๊บโหยาวจัง <laughs> เอาเป็นสั้นกว่านี้ดีกว่าอืมอ่าโอเค อันนี้ให้ลองทำแบบสอบถามนี้นะครับคือเดี๋ยวผมทำเป็น คิว อาร์ ให้ด้วยก็ได้ ลบนี้ทิ้งไป อันนี้นะครับ คิว อาร์ เดี๋ยวผมย่อแป๊บหนึ่งเอ่อ คิว อาร์ code อ้าวไม่ได้เว้ยอ้าว คิว อาร์ นี้นะครับ เผื่อใครจะสแกนนะครับ เห็นไหมเอ่ย น่าจะได้เนาะ เอาไปตรงนี้หน่อย อ่ะ ตอบเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปเบรกได้เลยนะครับนะครับ โอ้ย หลุดไปไหนแล้วเนี่ย อ่ะ โอเคนะครับ แบบแบบสอบถามคือ เอ้ย แบบแบบทดสอบของเรานี้ short ยู อาร์ แอล นี้นะครับ คิว อาร์ นี้นะครับ ลองตอบดูนะครับ เดี๋ยวเราเอาคำตอบมาใช้ใน part ต่อไปนะโอเคครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวมาอีกทีสักบ่ายสองตอนนี้บ่ายบ่ายสองยี่สิบห้าบ่ายสองสี่สิบเนาะประมาณนี้ครับสิบห้าทีครับ